มื้อนี้พาทุกท่านนะครับเข้ามาเบิ่งวัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่แถวๆชนบทก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นคือวัดสระบัวบ้านกระเบื้องหมู่สามกับหมู่สิบหกซึ่งเป็นสถานที่ตั้งวัดอยู่ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีนะครับวัดวัดนี้ตะกี้ตะก่อนนี่จะเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนั่นคือหลวงพ่อวันท่าซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปโอ้หลายปีนะครับจนลืมว่าจะมรณะไปจักปีแล้วผมก็ว่าแม่นเดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามอยู่ในคลิปต่อไปนะครับหลังๆพุ่นละนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมพามาเบิ่งว่าวัดแห่งนี้หลังๆมานี่มีการพัฒนาอย่างอย่างสูงเลยครับอย่างไวถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นตาเข้าไปเบิ่งเป็นตาไปชมนะครับด้วยวิธีการพัฒนาของเพิ่นในวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านตามชนบทพัฒนาได้ไวขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องต้องอยากรู้อยากเห็นนั่นล่ะนะครับแต่ผมนี่บ่ได้แปลกใจนะครับว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งพัฒนาไวเพราะว่าพระอาจารย์ที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสรูปทุกมื้อรูปปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้เพิ่นยศพระครูเนาะเพิ่นค่อนข้างสิเป็นพระนักพัฒนาในด้านการพัฒนาหลายๆเรื่องนะครับตามฟังที่ชาวบ้านเว้าสู่ฟังนะครับแล้วก็หลายต่อหลายท่านเว้าสู่ฟังว่าสิเป็นพี่พี่น้องๆที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนแล้วก็ว่าสิเป็นผู้นำในหมู่บ้านนะครับก็มีเล่ากันและที่สำคัญผมเองก็บ่ต้องได้ไปถามไผยากนะครับว่าพระพัฒนานี่เป็นจั่งใดผมย่างเข้าไปในบริเวณวัดผมสิรู้ทันทีนะครับว่านี่นะครับจุดอีกจุดหนึ่งที่พี่น้องไปทำบุญไปทำทานแล้วบ่ต้องไปเสียดายว่าพระเพิ่นสิเอาไปหยังหรือว่าทางวัดเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะครับเบิ่งสภาพทางวัดแล้วย่างเข้าไปเฮาสิถ้าเป็นฆราวาสจั่งพวกเฮานี่สิมองเห็นทันทีนะครับว่าการทานไปยังวัดแห่งนี้ทุกบาททุกสตางค์นี่ท่านบ่เสียเปล่านะครับเพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้วพระพัฒนานี่ก็คือการสะอาดนะครับในบริเวณวัดในบริเวณอ่าลานวัดทั้งหมดนี่ท่านสิรู้ท่านสิเห็นเลยเศษขยะเศษใบไม้ในบริเวณวัดเป็นไปเวลาใดแต่ว่าเวลานี้ก็ใบไม้ร่วงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่เพิ่นก็มีการปัดกวาดอยู่ถ้าว่าท่านไปช่วงชั่วโมงนี้นะครับแต่ผมเข้าไปเบิ่งนี่ค่อนข้างสิมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยหลายหลายท่านก็คงสิ เคยเข้าไปนะครับในระดับอำเภอของเฮานี่อำเภอชุมพลเนี่ย เคยสิเข้าไปนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ที่ไปร่วมทำบุญนะครับต่างๆนี่ผมเบิ่งแล้วก็ เป็นตาเฮ็ดเป็นตาทำนะครับพี่ๆน้องๆ ถ้าหากว่าไปทำบุญในวัดแห่งนี้ผมเบิ่งแล้วก็บ่ต้องไปเสียดายอิหยังนะครับ มีโอกาสก็ไปร่วมทำบุญนำเพิ่นได้เลยนะครับเนี่ยจัง เบิ่งเบิ่งแล้วนี่การ สร้างการหยังต่างๆนี่เพิ่นก็สิพยายามสร้างในระบบที่เป็นระเบียบ นะครับนั่นก็คือจัดสถานที่ ที่เหมาะสมบ่ได้เกะกะจนเกินไปบ่ได้ไปเกะกะสนามหยังต่างๆนะครับก็มีสนาม พอวัด วัดกับชาวบ้านนี่มันก็ต้อง พึ่งพากันอยู่แล้วนะครับมีสนามให้ พี่ให้น้องได้ พักผ่อนหย่อนใจอิหยังต่างๆสินะครับ ตอนนี้คือบริเวณเมรุนะครับ นี่ก็ถือว่าสะอาด ครับเมรุ ฌาปนกิจศพหยังต่างๆนี่นะครับก็มีความสะอาด ครับเป็นการสร้าง เมรุรุ่นใหม่ๆ ครับก็เลือกศรัทธาจากพี่จากน้อง ที่บริจาคไปนั่นล่ะนะครับเบิ่งแล้วก็เพิ่นเฮ็ดอีหลีเฮ็ดด้วยความ แบบเป็นพระ นักพัฒนาซึ่งนะครับผมเบิ่งแล้วก็เป็นแต่เอาตัวอย่างเพิ่น ผมก็บ่ได้เอ่ยชื่อท่านดอกเนาะก็ขอกราบประทานอภัยก็แล้วกัน นะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่า พี่ๆน้องๆว่าสิเป็น ฆราวาส มัคคนายก อิหยังอ่าผู้ที่ผู้นำชุมชนอยากไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นก็ไปเบิ่งได้นะครับนี่อยู่วัดสระบัวบ้านกระเบื้องนะครับตำบลนาหนองไผ่ผมเข้าไปแล้วก็ สร้างความ ประทับใจให้กับผมพอสมควรซึ่งผมก็พยายามไปหลายๆวัดหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับไปเห็นนะก็โอ้วัดในชนบทของผมเฮามีการพัฒนาไวถึงขั้นนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับการพัฒนาก็อย่างผม บอกนั่นนะครับการพัฒนาวัดใดก็อยู่ที่ หลวงพี่เจ้าอาวาสนะครับว่าที่ท่านที่เป็นพระครูว่าสิเป็น ท่านใดก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็เห็นให้พวกเฮาที่เป็นฆราวาสเนี่ย ไปแล้วก็มีหน้าเลื่อมใส ท่านเท่าใดก็ได้บุญได้กุศลนะครับเพราะว่าพระเพิ่นเป็นพระที่ขยัน เป็นพระที่ พอได้ ไป สร้างผลประโยชน์ให้แก่ตนเอง นะครับพัฒนาอีหลีนะครับเพิ่น พระรุ่นนี้เพิ่นสิเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่พรหม ของวัดยางบ่อพิลม ครับซึ่งเพิ่นก็ ให้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นออกมาอยู่ตามวัดแล้วก็บ่ผิดหวังจักวัดในเขต ในเขตตำบลเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมสิมีโอกาสผมสิไปเบิ่งวัดอื่นๆนอกเหนือจากวัดสระบัวนี่แล้วนะครับมาลงให้พี่น้องเพื่อเป็นตัวอย่าง ให้พี่น้องผู้ที่เป็นฆราวาสนี่ได้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ